สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปนัดดาวาไรตี้นะคะ วันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมมาเดินชมนะคะ รูปปั้น ตรงสถานที่ตรงนี้ เป็นอาจารย์ซ่วนนะคะ8 ริ้วนะคะ อาจารย์ซ่วน นะคะ นี่ค่ะรูปปั้นท่านนะคะ เดี๋ยวเรา จะพาเดินไปชมข้างในกันนะคะ ที่ มีรูปปั้นเยอะแยะมากเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาไหว้นะคะ เราก็ต้องมาจุดธูปก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่รูป ท่านอาจารย์ซ่วนนี้นะคะ จุดธูปก่อน จะขึ้นไป ทำสังฆทานนะคะกับหลวงพ่อนะคะ แต่ปกติท่านจะประจำวัดอยู่ตรงข้างในนู่นค่ะอีกวัดหนึ่งชื่อวัดใดก็ไม่รู้นะคะ สอบถามหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อบอกแต่เราลืมนะคะ ที่ท่านนั่งอยู่นี่ค่ะ ท่านจะมาทุกวันเลยนะคะ หลังจาก ฉันข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ ท่านก็จะมานั่ง ตอนเย็นท่านก็จะกลับวัดเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมดูนะคะ จะมีรูปปั้นทุก อย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาเดินชม โซนนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปอีกจุดหนึ่งนะคะ จะเยอะมากเลยนะคะ ขออนุญาต ถ่าย YouTube หน่อยนะคะ ต้องขอ เจ้าของสถานที่ก่อนนะคะ ใครที่มาก็มาทำบุญถวายสังฆทานกับหลวงพ่อได้นะคะ ท่านจะประจำอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือรูปปั้นนาง12นะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ รูปปั้นนาง12นะคะ สมัยก่อน นี่คือเขาก็เป็นคน8 ริ้วนี่แหละค่ะ นาง12นะคะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะ มีทั้งหมด12คนนะคะ เขาจะมีป้ายบอกนะคะ ป้ายบอกชื่อนะคะ นี่ค่ะ ป้ายบอก อันนี้คือ เสี่ยวบี้ก็มีนะคะรูปปั้นเสี่ยวบี้นะคะก็จะอยู่ข้างบนนะคะตรงที่หลวงพ่อนั่งอยู่นะคะ ถ้าใครจะมาขอเรื่องเกี่ยวกับอะไรคือจะมีแต่ละจุดแต่ละจุดบอกนะคะ ค่ะอันนี้คือนาง12นะคะ อันนี้คือเราได้ดูหนังนะคะนาง12อันนี้ชื่อเภานะคะชื่อเภา นะคะ เภา มีชื่อหมดเลยนะคะ นี่คือศาลตายายนะคะ ใครอยากมาขออะไรมาบนอะไรได้หมดเลยนะคะ ถ้าเราได้สมความปรารถนาแล้วเราก็มา แก้บนกันนะคะ โอ้ยรูปปั้นตุ๊กตานี่น่ากลัวจังเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้อัดวิดีโอ เหลือบมองเห็นนะคะ ตกใจหมดเลยน่ากลัวมากเลยนะคะ อันนี้ตายายนะคะเมื่อกี้เราก็มาไหว้ตายายนะคะ อันนี้คือเขามาแก้บนนะคะ ของแก้บนเต็มเลยนะคะ เขามาขอแล้วสำเร็จเขาก็มาแก้บนกันนะคะ อันนี้กุมารแดงนะคะ เข้ามาแล้วเข้ามาขอโชคขอลาภกัน นะคะ ได้แล้วก็มา จุดธูป มาแก้บนนะคะ ถ้าใครบนอะไรก็มาแก้บนตรงนี้นะคะ พาเดินชมทางนี้นะคะ เข้ามาตรงนี้นะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะ รู้สึกว่า ร่มรื่นดีนะคะ ร่มรื่นมากเลยนะคะ มีรูปปั้นแบบทุกอย่างเลยนะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะ คือหลวงพ่อที่เราสอบถามหลวงพ่อนะคะ ที่หลวงพ่อนั่งอยู่นะคะ หลวงพ่อบอกว่าสถานที่ตรงนี้คือที่ของ อาจารย์ช่วยนะคะ อาจารย์ช่วยนี่ค่ะ ก็เนื้อที่อยู่ประมาณเกือบ2 ไร่นะคะ ท่านก็ เอามาทำเป็นสถานที่รูปปั้น อะไรประมาณนี้ค่ะ มีรูปปั้นทุกอย่างเลยนะคะ ท่านจะมารวมอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปอีกอ้อมไปทางนู้นนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้คือเรามาถวายสังฆทานกับหลวงพ่อก่อนนะคะเลยก็เลยเดินมา ไหว้ตายายนะคะ แล้วก็เลยได้โอกาสได้ถ่าย YouTube ลง YouTube ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ นี่เราได้กราบไหว้กุมารแดงแล้วนะคะ เราขอโชคขอลาภกับกุมารแดงนะคะ อันนี้คือ ไหนำโชคกุมารแดงนะคะ เราจะลองเสี่ยงโชคดูนะคะ ว่าท่านจะให้โชคลาภเราไหมนะคะ แต่เราขอกุมารแดงนะคะ ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะ สมปรารถนาแล้วเราจะมาแก้บน ประทัดหมื่นนัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเสี่ยงโชคดูกันนะคะ คือสถานที่ตรงนี้นะคะ คือไอ ของสถานที่นี้ของอาจารย์ชวนนะอาจารย์ชวนใช่ป่ะอาจารย์ชวนใช่ไหม อันนี้ที่ตรงนี้นะคะจะมีเนื้อที่เกือบ2 ไร่นะคะ เป็นที่ของท่านเองเลยนะคะ นี่ค่ะ มีรูปปั้นต่างๆ มีเยอะมากเลยนะคะ คือยูทูบเบอร์หลายคนนะคะ มาทำอัดคลิปลง YouTube กันนะคะ
เรื่องจริงผ่านจอก็มา
รายการทีวีผ่านจอก็มานะคะ รายการอะไรนะ
เรื่องจริงผ่านจอ
เรื่องจริงผ่านจอนะคะมีหลายรายการนะคะ
แล้วก็
ก็ถ้ามาก็จะเห็นหลวงพ่อนั่งอยู่นะคะ ท่านจะมาทุกวันมานั่ง
ติด
ก็ใครอยากมาถวายสังฆทานหรืออะไรก็มาได้นะคะ
ช่องส่องผีอะไรก็ไม่รู้มา
รายการนี้คือมีรายการหลายรายการนะคะ มาทำรายการช่อง ส่องผีก็มานะคะ คือจะมีรูปปั้น แม่12คือพูดง่ายๆว่านาง12นะคะ มีทุกรูปปั้นเลยนะคะ อยู่สถานที่ตรงนี้นะคะ คืออันนี้คือเรา มาขอโชคขอลาภตรงนี้นะคะ คือมีสถานที่หลายที่มากเลยนะคะ ขอแล้วแต่ใครจะขออะไรนะคะ อันนี้คือขอโชคขอลาภขอการของานอะไรทุกอย่างนี้ก็คือกุมารแดงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้
อยู่ตรงไหนล่ะไม่บอกเขา
อ
อำเภอพนมสารคาม8 ริ้ว
ยู่ที่อำเภอพนมสารคาม8 ริ้วนะคะ
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรานะคะ มาจากกรุงเทพก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ คือถ้าเกี่ยวกับเรื่องไอ้เมตตามหานิยมก็มีนะคะ ถ้าใครสนใจก็มาได้นะคะ เมตตามหานิยมค้าขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ สมัยก่อนนะ คือเรื่องจริงเลยนะ คืออภัสรานะคะเขาก็เคยมาขอนะคะ มาขอกับไออาจารย์ซ่วนนี่แหละค่ะ ก็ได้ประหลัดขิกเนาะ
กบ กบประภัสรา
กบอภัสรานะคะ พูดผิด
ประภัสรา
กบประภัสราเนาะ
ประภัสรานั่นไม่ใช่
ใช่พูดผิดอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
นั่นอภัสราหงสกุลคนละคนกัน
อบกบใช่
กบประภัสราชุตานุพงศ์
ก บอภัสรานะ
ประภัสรา
ปะภัสรานะคะ อันเราก็
ชุตานุพงศ์
จำผิดจำถูกนะคะ คือมาขอนะคะ ก็คือเคยสัมภาษณ์อยู่ที่เขาได้เป็นนางสาวไทยเนาะเขาสัมภาษณ์อยู่ว่าก็มานี่เข้ามาครั้งที่4ถึงได้เข้ามาหาท่านอาจารย์ปั้นอาจารย์ซ่วนเนาะพูดผิดโอ้พูดผิดทุกพูดถูก <laughs> อาจารย์ซ่วนนี่แหละมาครั้งที่4ถึงได้เข้ามา ท่านก็ให้ประหลัดขิกมาหนีบตรงที่ปลายผมเนาะ ปลายผมและทีนี้ก็ พอได้รางวัลพอได้รางอะไรเขาเรียกอะไรนะพอได้ตำแหน่งนางสาวไทยที่1เนาะ ก็
มิสไทยแลนด์เวิลด์
มิสไทยแลนด์เวิลด์เนาะก็ได้ที่1เขาก็ออกรายการเขาก็ว่าเขาก็มีนี่แหละได้มาเขาก็ว่าอย่างนี้ตั้งแต่นู่นมาก็จะเป็นที่ มีชื่อเสียงตรงที่เขามาขอนี่เนาะอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะคะ ก็ไม่ไกลนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ ที่เราได้ฟังจากที่ กบนะคะ กบภัสราที่เขาได้เป็นนางสาวไทยนั่นแหละที่เขาออกรายการ เราก็ลองมาดูอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือรูปปั้นนะคะ มีทั้งเสี่ยวบี้นะคะ คือเขาเอาอะไรนะ เอากระดูกใช่ปะ กระดูกคนตายเนาะ เขาเอากระดูกคนตายมาปั้น
ทุกรูปปั้นนั่นแหละมี
ทุกรูปปั้นเลยนะคะ
เป็นกระดูกที่ผีเฮี้ยนมันจะมาสะกดไว้
เป็นกระดูกที่ผีเฮี้ยนเลยนะ ตั้งแต่ไอ้ สมัยอาจารย์ซ่วนน่ะ ท่านไอ้มาสะกดจิตไว้นะคะ รูปปั้น คือรายการช่อง YouTube รายการช่องไอ้อะไรนะ ช่องเรื่องจริงผ่านจอก็มาถ่ายทำเนาะ แล้วก็มาไอ้แล้วก็อะไรนะ แล้วก็ไอ้
เยอะหลายรายการ
หลายรายการเลยนะคะ
ลูกตะเคียนเยอะมากเลย ตะเคียนใหญ่มาก
อันนี้ติดคลองน้ำเหรอ
เป็นทางเรือมั้ง
อุ้ยเป็นเรือพี่ เรือใครอ่ะ มีเรือด้วยนะเนาะ เรือใครอ่ะ โอ้นี่ตรงฝั่งนู้นใช่ไหมที่ว่ามีรูปปั้นอีกอ่ะ
ไม่ใช่เป็น
ที่ว่า
รูปปั้นของพระอาจารย์เฉย
ไม่ใช่ นั่นแหละที่ว่าหลวงพ่อบอกว่าจะทำสะพาน
ๆ
ไอ้สะพานน่ะข้ามเนี่ย
ไม่รู้ตรงนี้หรือเปล่า
ที่ว่าสะพานข้ามนี่แหละนี่แหละหลวงพ่อบอกอ่ะนี่แหละจะทำข้ามไป
เป็นทางขึ้นเรือ
น่ะ แม่น้ำอะไรไม่รู้ แม่น้ำอะไรพี่ อุ้ยหน่อไม้ขึ้นยาวลิบเลย
ตัวตะเคียนใหญ่
อันนี้ต้นตะเคียนเหรอ
ข้างหลังที่
โอ้นี่นะ ใช่ไหม เดี๋ยวก่อน พี่เดินข้างหลังก่อน ต้นตะเคียนใหญ่มาก
นู่นแหละนะต้นตะเคียน
โอ้โหนี่ก็ต้นตะเคียนนะคะ
ใช่ไหม
เออใช่แล้วต้นตะเคียน โอ้โหมีแบบ ต้นตะเคียนใหญ่มากเลยนะ
ถ้ากลางคืนอากาศน่าจะดีนะบรรยากาศ
ขนาดเข้ามานี่ยังแบบขนหัวลุกเลยนะคะ
ถ่ายด้านนี้สวยจัง เรียงยาวเลย ตรงนี้มันจะเหมือนจะมีทางลงน้ำเลยนะตรงนู้นน่ะ
นี่คือแดดส่อง เหรอ
ตรงจอมปลวกอ่ะเดินไปดูดิ
เดี๋ยวก่อนค่อยๆเดินเดี๋ยวจะค่อยๆถ่ายกัน ถ่ายให้ เพื่อนๆได้ดูกัน
น้ำแดงเพียบเลย
รู้จอมปลวก
ผมบอกมาขอหวยกลางคืนกัน
อ๋อนี่เหรอที่หลวงพ่อบอกเหรอ
เมื่อก่อนวันที่16ก่อนวันที่16กับวันที่1ตอนคืนอ่ะ แต่ตอนนี้เขาปิดไม่ให้เข้าโควิด
โอ้โควิดแต่ว่ากลางวันก็ยังมาได้ใช่ไหม
ให้เข้าแต่กลาง
อ๋อนี่เหรอที่เขามาขอหวยกันใช่ไหม
ปกติเขาจะมากลางคืนกัน
โอ้จอมปลวกใหญ่มากเลยนะคะ พญาปลวก มีจุดธูปจุดอะไรเยอะเนี่ยเขา
นี่เป็นถ้ำอะไร
มาจุดธูปขอหวยอยู่นะคะนี่ค่ะ จอมปลวก
นี่ถ้ำอะไร เหมือนเป็นถ้ำนะ ไปทำถ้ำ นี่มาถ่ายตรงนี้
แล้วก่อนถ่ายนี้ก่อน
มันเป็นถ้ำอ่ะ อะไรก็ไม่รู้เข้าทางนู้นมั้ง
เดี๋ยว ถ่ายทางโน้นหมดก่อนเขาหมดแล้ว มาดิเอาเข้าได้ไหม
ไปทางนี้
เหรอ
ไม่มีทางเข้าเข้าทางหน้าหรอมั้ง
เอาตรงนั้นเป็นคลองน้ำเหรอ
ไม่ใช่
ทางห้วย
เป็นรั้วกั้นไม่ให้ไปตรงนั้น
เหรอ ไปทางโน้น
ถ้าเป็นคืนบรรยากาศหน้าบางเบง
อันนี้คือรูปปั้นทุกรูปปั้นนะคือ
เพราะว่า
จะมีไอ้ กระดูกผีเฮี้ยน ที่เขาว่าเฮี้ยนเฮี้ยนน่ะหลวง ท่านอาจารย์ซ่วนน่ะ ท่านจะเอามาแบบมาปั้นเนาะ
นี่อะไร นี่อะไร
รูปปั้นอาจารย์อะไรคะเนี่ย นี่นะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ อันนี้เป็นถ้ำอะไร
อ๋อเขาจำลองถ้ำนาง12แน่เลย
เออใช่ใช่ใช่ไหมเออ
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะใช่อันนี้พระอภัยมณีกับ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผีเสื้อสมุทร
อันนี้คือหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อ อะไรนะหลวงพ่อโดใช่ไหม ไปดูใกล้ๆหลวงพ่อโดนะคะ
จอมปลวกเยอะมาก
ใช่ไหมพี่หลวงพ่ออะไรอ่ะพี่มาอ่านให้ดูหน่อยดิพี่ ตาไม่ค่อยจะดี หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อโดใช่ไหมพี่ ใช่ไหม
หลวงพ่อโด
ใช่ไหมหลวงพ่อโด
นี่กุดนี่
กุด โอ๊ย
กุฏิ
มีหมาอยู่
มีกุฏิเยอะเลย
หมาก็หมากัด
ไปทางนู้นไปทางนู้นทางนี้กุฏิ
เดินทางนู้นได้เหรอ
แต่เขาให้ไปทางนี้เป็นกุฏิพระด้วย
ก็หมากัด
เป็นกระท่อมไม้ไผ่
หมากัดไหมพี่เนี่ย
นี่คือจอมปลวกหมาวัดไม่กัดหรอก
โอ้แต่ถ้าหมากัดพระท่านอาจารย์ก็จะบอกเนาะ
หมาวัดไม่กัดหรอก
ว่า ใกล้ๆนะอะไรประมาณนี้
ต้นตะเคียนเยอะมากต้นเล็กต้นไม้เต็มไปหมดเลย มันแบบ
โอ้นี่ก็เจอจอมปลวกอีกนะคะก็ไม่เห็นเข้ามารูปมาอะไรเนี่ย
น่าจะล้างแล้วมั้งไม่เห็นมีปลวกเลย
ตรงนู้นยังมีอีกนะปลวก
เป็นกุฏิด้วยนะนู่น
เป็นกุฏิอันนี้แบบเป็นก่อสร้างก็อะไรเนาะ
เขาจะเรียกว่าเป็นที่พักสงฆ์
ที่พักสงฆ์ โอ้รูปปั้น แต่อันนี้นางอันนี้ต้นตะเคียนเนี่ย ใช่ไหม
น่าจะใช่แล้วมั้ง
เนี่ยนี่เขามาขอหวยเดี๋ยวนะจะพา
แป้งเพียบเลย
จะให้เพื่อนๆดูนะคะ เขามาขอหวยมาลูบหวยกัน นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมานะคะเพื่อนๆก็ เอาไอ้แป้งมาด้วยนะคะมาลูบเขาหวยกันนะคะเนี่ยค่ะ มาลูบเขาหวยกัน มันรูปเห็นอะไรไหมเนี่ย
โอ้ยเห็นชัดเลยพี่
ไหน
825
825เหรอจัดไป825จัดไปนะ
ต้นตะเคียน
อันนี้ต้นตะเคียนนะ
เหมือนท้ายซอยบ้านเราก็ต้นอย่างเงี้ยต้นตะเคียน
เนี่ย ถ้าเพื่อนๆมาก็อย่าลืมเอาแป้งมาด้วยนะคะมาขอลองมาขอดูอันนี้คือตรงอะไรนะพี่บอกเพื่อนๆหน่อย
ที่นี่นะ อุทยานหุ่นปั้นอาจารย์ซ่วน
อุทยานหุ่นปั้นอาจารย์ซ่วนนะ
อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
มาขอโชคขอลาภกันนะคะ ใครอยากได้โชคลาภก้อนโตๆมาขอได้เลย นี่ค่ะ มีเครื่องรางของขลังด้วยนะคะใครอยากได้ก็มาบูชาเอานะคะ
ต้นประหลัดขิก ปกภัสรายังมีเหลืออยู่นะใกล้จะหมดแล้ว
ของที่ไอ้ ปลัดขิกก็มีนะคะ เกี่ยวกับ เมตตามหานิยม ถ้าใครอยากได้ก็มาบูชาไปนะคะ ถ้ามีของดีที่ไหนเนี่ยโอ้โห <laughs> อย่าได้บอกนะคะเราไปทุกที่เลย <laughs> มาเสริมดวงเสริมบารมีให้เรานะคะ เป็นภูมิคุ้มกันนะคะ จะได้มีกำลังใจ สู้งานต่อไปนะคะ เราก็จะรูปเลขให้เพื่อนๆฝากเพื่อนๆสัก3ตัวหน่อยจะเห็นไหมเนาะเนี่ย ตาก็สายตาก็ไม่ค่อยดีไม่ได้เอาแป้งมาเลย รูปปั้นโอ้ย แดดมันส่องกล้องแต่แบบมองไม่ค่อยจะเห็น
ลุงแซม
รูปปั้นอะไรของอะไร
ปั้นลุงแซม อำนาจ
นี่ค่ะรูปปั้น
วาสนาบารมี
ลุงแซมนะคะ ขอเรื่องอำนาจวาสนาบารมีผู้ใดมีแต่คนเชื่อถือนะคะ
ไม้บ้านคน ไม้ไผ่เต็มเลย
อันนี้คือ เขามีกระดูกมา ปั้นค่ะ คือรูปปั้นทุกรูปปั้นนะคะจะมีกระดูกเลยนะคะที่ว่าผีเหี้ยนๆน่ะท่านจะเอามารวมกัน จะเอามารวมอยู่ตรงนี้นะคะ
แต่นี่ไกลเลย นี่เต็มเลย
เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ หมู่บ้าน
ต้นตะเคียน
กุฏิใช่ไหมกุฏิมีคนอยู่อยู่ หลวงพ่อทันใจ
ก็ทางนี้สิ ทางเดินก็มีให้เดิน
อันนี้ใช่
เฮ้ยกระรอก
เอ้ยตกใจ นี่กระรอกด้วย
กระรอกกระแต
กระรอก ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
หน้าไปเลี้ยง อ่ะนี่ไงอันนี้วัดนี่ไง กำแพงวัดกั้นอยู่แค่นี้เอง
อ๋อกำแพงวัดกันแค่นี้
วัดท่าลาดใต้
โอ้โหนี่อะไรรูปปั้นอะไรนี่โอ้โหแบบ
โอ้โหใหญ่มาก
ป่าไม้คุมแบบ นานมากเลย
ไม่เป็นต้นตะเคียนนะเยอะมาก
นี่เหรอ
ต้นตะเคียน
ต้นตะเคียนใหญ่มากเลย มีผึ้งด้วยแม่ข้างบนน่ะ
สุดแล้วอันนั้นก็เป็นวัดท่าลาดใต้
วันนี้เหรอที่ว่ามีรูปปั้นอีกนะเชื่อมหากัน
ปั้นของอาจารย์ซ่วน
นี่อะไรเขาเรียกอะไรนะพญาอะไร
พระเวสสุวรรณไหม
ท้าวเวสสุวรรณค่ะใช่ใช่ท้าวเวสสุวรรณ อันนี้คือ ตรงนี้นะคะ ตรงที่รูปปั้นไออาจารย์ซ่วนไอสถานที่ตรงนี้นะคะจะมีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะถ้าใครอยากจะมาไหว้ขอโชคขอลาภก็มาได้นะคะ ตรงนู้นก็มีเนี่ยเดินทะลุทางนู้น นี่ค่ะ
มีทางไปทาง
อันนี้ก็ ท้าวเวสสุวรรณอันเนี้ย เนี่ยเขามาไหว้มาขอ กราบมาขอ นี่ค่ะ ท้าวเวสสุวรรณ อุ้ยจอมปลวกใหญ่มากเลย นี่ค่ะคาถาเดี๋ยวก่อน
ทางนี้
รูปปั้น อันนี้รูปปั้นเสี่ยวบี้ก็มีนะคะตรงนี้ เสี่ยวบี้นี่คือเกี่ยวกับอะไรอ่ะพี่
เสือเสือ
โอ้อะไรนะ
เสือบี้
เออเสือ
เขาเป็นเสือแถวภาคใต้เขาปล้นคนจน
เสือ เสือเสือบี้เนาะ
เขาปล้นคนรวยมาแจกคนจน
เออเสือบี้เนาะ
ก็ถ้าใครอยากจะได้อะไรของที่หายไปก็ มาขอก็เสือบี้ไง
ก็ได้กลับขึ้นมาใช่ไหมเดี๋ยว เรามาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้เดินดูรอบเลยนะคะ พาเพื่อนๆมาเดินดู
มีพระแม่กวนอิมสังกัจจายน์พระศรีวลี
อันนี้สังกัจจายพระศรีวลีแม่กวนอิม มีหมดทุกรูปปั้นเลยนะคะมีลิง
ลิง
ไป
ลิงเสือ มันก็มีชีวิตในรูปปั้นลิง อันนี้คล้ายจะคือหลวงพ่อ ไปขึ้นไปเสียบี้จุดธูป7 ดอก
พญานาคนะคะ
อ๋อกุฏินี่มีพระอยู่นี่
มีพระอยู่ อันนี้คือเสียบี้นะคะเดี๋ยวให้ท่านดู อันนี้คือเสียวบี้ค่ะเสือบี้เออพูดผิดเสือบี้เนาะ
เสือ ไม่ใช่เสีย เสือ
เสือบี้นะคะอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่ไงพ่อเสือบี้ป้าย
อันนี้หลวงพ่อนะคะ หลวงพ่ออยู่ หลวงพ่อก็จะอยู่
ไปเดินไปถ่ายในกุฏิอาจารย์นะครับ
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเดินชม
รีบ ถ่าย ธูปรอ เดินไม่ได้
ค่ะ
ถ่าย กุฏิเก่า
อันนี้กุฏิเก่าของ ท่านอาจารย์ซ่วนนะคะท่านอยู่ตรงนี้
อาจารย์
นี่ค่ะ
นี่มีป้ายบอกอยู่ปัญญาทโล บนหัวตรงนี้
นี่นะคะ แดดส่องกล้องเลยมองไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่
อาชีวะ
มาดูรอบๆก่อน
นี่จริงๆไม่มีลงไปทางนี้เยอะเลย
ก็เดินข้ามทาง นี่คือเจ้าแม่กวนอิมนะคะเจ้าแม่กวนอิม
เต่ายักษ์ด้วย
คือธาตุ
เต่า
ไหน
เดินไม่ดิ
ไหนเต่าอ๋ออันนี้ธาตุ ท่านอาจารย์ซ่วนปะอุ้ยมีเต่ายักษ์ด้วย เนี่ยรูปปั้น รูปภาพท่านปะเนี่ยพี่
ไม่ใช่แล้วเป็นผูกเนคไทนี่
นี่ ก็นั่นแหละ
เป็นคนที่เขาสร้างหรือเปล่า
เออไม่รู้เนาะเออมีรูปปั้นด้วย อุ้ยมีเต่าด้วยนะคะ เต่ายักษ์ อันนี้ธาตุ ไม่มี เห็นไหม มีรูปปั้นเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
พี่ลงไปตรงนู้นอีกไหม
ไม่รองเท้าหรอก
ไปเอามาให้หนูด้วย กุฏิเก่า พระอาจารย์ซ่วนนะคะ ค่ะเราจะพาเดินไปดู นะคะสมัยก่อนท่านจะอยู่ตรงนี้นะคะจำกุฏิตรงนี้นะคะ นี่ค่ะหลวงพ่อบอกว่าเขาไปถ่ายได้เลยนะคะ
ไม่เย็นเดี๋ยวเข้ามาตรงนี้
อนุญาตหลวงพ่อแล้วนะคะ
ทำไมลมเย็นเข้ามาเนี่ย
นี่ของที่เขาเอามาแก้บนนะคะ
มันเก็บไว้
เต็มเลยนะคะเอามาเก็บตรงนี้คือเยอะมาก นี่ค่ะ
นี่ตรงนี้ลมเย็นจัง
เย็นมากเลย
แต่ว่าหลวงพ่อมาอยู่ตรงนี้แล้วลมเย็น
เดี๋ยวเราจะ พามาดู เสือบี้ รูปปั้นเสือบี้นะคะ เสือบี้ หลวงพ่อก็นั่งอยู่นะคะถ้ามาก็มาถวายสังฆทานกับหลวงพ่อได้นะคะ
ที่จุดธูปเข้าไป
บรรยากาศร่มรื่นเย็นดีค่ะ หลวงพ่อก็จะมานั่งทุกวันใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ดับ
หลวงพ่อมานั่งทุกวัน ถ้าจะมาทำบุญก็มาได้นะคะ